สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้จะพามาทดลองแปลกๆ ทดลองอะไรใหม่ๆ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมว่า กำแพงอิฐบล็อก แบบนี้กำแพงอิฐบล็อกที่ยังไม่ได้ฉาบแบบนี้ จะสามารถป้องกันคมกระสุนขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีการ ยิงปะทะกันหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง มันสามารถให้ความปลอดภัยของให้กับเราได้หรือเปล่า กำแพงอิฐบล็อกที่ยังไม่ได้ฉาบอย่างนี้ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า มันต้องทดลอง มันต้องทดลองให้ได้รู้ว่าอิฐบล็อกสามารถ ป้องกันความแรงของคมกระสุน จุดสองสอง แอล อาร์ ได้หรือเปล่าเป็นกระสุนสี่สิบเกรนหัวดำธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับผม ผมก็เลยได้ไปหา ก็เลยได้ ไปหาอิฐบล็อกมา จะพาไปดู ก็เลยได้ไปหาอิฐบล็อกมาก้อนหนึ่ง โอ้อยู่ตรงนู้น เป็นอิฐบล็อกที่เหลือจากการสร้างบ้านของผมเองนะครับ ก็เลยจะเอามาทำการทดลองยิงให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันจะสามารถ ป้องกันคมกระสุนจุดสองสอง แอล อาร์ ได้หรือเปล่า เดี๋ยว ไปทดลองดูกันนะครับผม ครั้งนี้ผมจะลองยิงในระยะประมาณสัก สิบห้าเมตร เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับถ่ายคนเดียวแบบเรียลไทม์ ยิงในระยะประมาณสิบห้าเมตร ลองดูซิว่า จะเป็นยังไงเมื่อเราใช้ จุดสองสอง แอล อาร์ หัวดำสี่สิบเกรนธรรมดา ยิงเจ้าอิฐบล็อกของเรา กล้องโฟกัสไหม โอ้เราซูมเยอะไปนะครับทำให้ ภาพมันแตกเดี๋ยวทดลองยิงกันเลยครับ มา เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจาก ทดลองยิง สรุปนัดแรกไม่เป็นอะไรนะครับผม หรือเปล่า หรือผมยิงไม่โดนหรือเปล่า นี่หรือเปล่า เหมือนจะยิงไม่โดนนะครับทุกคนเอ๊ะลองซ้ำใหม่อีกที โอ้ อันนี้ไม่เหลือครับ อันนี้ไม่เหลือ เข้าเป้าครับทุกคน ทะลุครับ ทะลุ ทะลุ โอ้โห ดูนะครับ สรุปไม่เหลือนะครับ